Nthi, <laughs> koj saib xwm txhais thaj tshaj pab. Koj pais hab na, kuv tsis hnav tsho huv. ไป นี่เห็นไหม ไม่กินข้าวเหมือนกันเลยอ่ะเนี่ย เออ พวกนี้นะ เด็กๆ เนี่ย ไป <laughs> เออ ไม่ยอมกินข้าวเหมือนกันเลย มาแล้วก็หิวน่ะ งอแงใส่ครูน่ะ วันนี้ลูกเซ้งมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณครูก่อน มาทางนี้ครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
อุ้ย ไอหมดเลย หายหรือยัง
ยังไม่หายดีครับ
เอาวางก่อน วางก่อน เดี๋ยวล้างมือเนาะ วางก่อน
ล้างมือก่อนลูก
นิดๆ หน่อย ถูเลย ถูเลยนะ
ถู ถู ถู
ไป เราไปบนห้องไปลูกไป แม่พาไป ไป ไป เราขึ้นไปข้างบนด้วยกัน อ่ะ ไป
สวัสดีครับ เอาไม่ตื่นเลยเหรอ
ห้องลูกอยู่ไหนอ่ะ ห้องของลูกอยู่ไหนนะ
ไหน ลูกเรียนอยู่ห้องไหน
ลูกเรียนอยู่ห้องไหนนะ แม่ไม่รู้เลย อ๋อ ลูกเรียนอยู่ห้องนี้เหรอ
ไม่รู้
อ๋อ ลูกเรียนอยู่ห้องนี้ใช่ไหม เดี๋ยวลูกหิวนี่บอกแม่ครูนะลูก แม่ครูกินนมครับนี่นะ ไม่ยอมกินข้าวเช้า บ๊ายบาย เดี๋ยวพ่อมารับนะครับ